เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะมาฝึกการใช้เครื่องสแกน launch crp เก้า หนึ่ง เก้า อี ในการ ลบไฟ A R Airbag นะ ในรถ โตโยต้า พรีรันเนอร์ ตัวสูง อ่าเขาไปเปลี่ยนไอ้ ไอ้นี่มาแล้ว แล้วเขามา ให้ช่วยลบไฟให้อ่ามาเราเปิดกุญแจ on เสียบปลั๊กเปิดเครื่องสแกน แล้วก็เลือก Diagnose เปิดกุญแจ on ด้วย เสียบปลั๊ก เครื่องสแกน แล้วก็ มาเลือก Toyota โอเค เลือก สิบหก พิน ดี แอล ซี แล้วก็รอเขาประมวลผล แล้วก็เลือก Hilux แล้วก็เลือกปี สองพันเก้า ขึ้นไป รุ่นนี้ยังไม่มี วี เอส ซี กด Without ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เค ยู เอ็น ก็มาหน้านี้กดโอเค แล้วก็เขาจะถามอะไรต่ออะไรของเขาเนี่ย แล้วกดโอเค รอเขาประมวลผลอีกที มาหน้านี้เราก็มาเลือก System Selection แล้วก็มาเลือก Body แล้วก็เลือก เอส อาร์ เอส กดโอเค รอประมวลผล อ่าอ่านโค้ดก่อน อ่าเกี่ยวกับ Short in Driver Script ก็ไอตัวนี้แหละ อ่า แต่เขาเปลี่ยนมาแล้วไอชุดแพร ต่อไปเราก็กด อ่า ออกไปแล้ว อย่างนี้ อ่า แล้วก็มา เลือก Clear Fault Code Memory แล้วเราก็กด Yes ปิ้งปอง อ่า Clear Fault Code ติด Complete กดโอเค อ่า เป็นอันเสร็จขั้นตอนในการลบไฟ Airbag อ่า เดี๋ยวเรามาติดเครื่องดูว่าไฟดับไหม ปามปามปาม เกียร์ว่างเปล่า อ่า สตาร์ท ดูนะไฟดับไหม โอเค ไฟแอร์แบ็กไม่โชว์ อ่า ดับเครื่อง on กุญแจ อ่า ไฟแอร์แบ็กติด สตาร์ทเครื่อง ไฟดับ อ่า เป็นอันเรียบร้อย ขอบคุณครับ